เก่า
กุฏเก่าไหมบ่ครับ
ของครูบาอาจารย์นั่นแหละ
โอ้กุฏเก่ามีครูบาอาจารย์เพื่อนเคยมาปฏิบัติธรรมนะที่ตรงนี้นะครับผม
ใช่
โอ้ กว่าเพื่อนจะได้ บรรลุนี่ก็ไม่ใช่ของง่ายนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องลงทุนมากๆเลยแหละ <laughs> นี่ก็ทางไปนะครับไปชมถ้ำนะครับ เขาเรียกว่าถ้ำผาพยอมบอกนั่น
เป็นหน้าผาผาพยอม
อ๋อผาพยอม
อันนี้ก็น้ำย้อย น้ำย้อยออกจากหินเนี่ย
ครับผม
น้ำชีวิต
โอ้มีน้ำซึมมาด้วยนะครับ โอ้ คงจะเย็นน่าดูครับมีน้ำซึมออกบ่อด้วยนะครับ โอ้น้ำไหลเลย
พวกมาหาของป่าเขามาเอาน้ำที่นี่กิน
ครับผมโอ้ ครับทาง
โอ้เพิ่งพัฒนาได้2 เดือนนี่แหละเพิ่งขึ้นมาทำ
โอ้ โห ตรงเดินจะกลมนะครับเนี่ย <laughs> สวยงามจริงๆนะครับผม
ที่นั่งสมาธิครูบาอาจารย์มีแต่ก่อน
โอ้ ครับผม แต่ก่อนครูบาอาจารย์เพิ่นมหาปีกวิเวกอยู่แถวนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ สุดยอดสุดยอดเลยครับ งามมากเลย ตรงที่ข้างล่างหน้าผาของวัดผาพยอมนะครับผม ถ้าใครไม่ค่อยเชี่ยวชาญก็ค่อยๆขึ้นนะครับผมไม่ต้องรีบจนเกินไปเดี๋ยวสะดุดล้มอันตรายได้
ทำเป็นราวลงอยู่
ครับผม โอ้โหที่เหยียบด้วย ยอดเลยครับ มีป่าไผ่ด้วย ยอมจริงครับยอมใจจริงๆวันนี้เพิ่มภาวนาได้สะอาดพัฒนาได้สะอาดจริงๆนะครับ <laughs> ผมเข้ามาผมยังสดชื่นเลย